ปวดเขี้ยวไอ้เหี้ย เผลอๆนี่มันเห็นเลยนะ
บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบหก ตรงกับวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้านางสาว Piyarat Tortong รหัส หนึ่งศูนย์หก ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทที่ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่ สอง บทสวดนมัสการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ สาม บทสวดสัจจกิริยา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่ สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya pāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทที่ ห้า บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti.
อะถะโขตาเทวตาเสยยถาปิ นามะ นามะ ภะละวาปุริโส สัมมิชิตังวาพาหัง ปาสาเรยะปาสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตาระหิตาภควโตปุระโตปะตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสัมมโย ปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอะคะตัมมหะอิมังธัมมสัมมยังทักขิตาเยวะอัปปราชิตปัน อัปปราชิตะสังคันติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตตาราภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อาทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสีเชตวาขีลังเชตวา <coughs> ปารีคังอินทขีรังโหโอหันจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนาเตคามิสันติอปายภูมิงปหา ยะมนุสสัง เทหังเทวกายังปาริปุเรสติติอัฏฐโขภควาภิกขุอมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสะสุโรกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนายาภิกขุ สังคัจจะเตเยปิเตภิกขเวอาเหสุงอตีตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภ ตะเตสัมปิภควันตานังเอตปารเมวะ เทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเตภิกขเวอะภวิสันติอนาคตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารเมวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมานาสิกาโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสสสุงภควาอะ เอตะ ภะโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิอาถาภุมมาตะทัสสิตาเยสิตาคีเลขพรังปาหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาลักลินา โมมะหังสาพิสัมพุโนโอทะ โอทาตามะนะสาสุทธาวิปสันนะมะลานะ นะมะนาวิลาภโยปัญจสเตยัตตวาวะเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอปามะกรุงสุตตวาพุทธศาสาสนัง เตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทัสสนังอเปเกตัญจมัตถังขงสหัสสังอาถะสัตตริงสากังเอเกสหัสสานังอมานุกัสสานามะกังสูงอเปเกนันจมัตถังคงทิสาสภาภุกะอาหุงตัญจสพังอภิญญายาวคิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกโว เยโวหังกิตตยิสามิคิราหิอนุปุพโสตัสสะ หัสสาวายะขาภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังชาสหสาเหมวตายะขานานันตวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสาหสายะขานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสสาสาสหสายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวโตยสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวโตยสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชกายโกเวปุรสานิเวสานังพโยนังสตสหสังยะขานังปริปุราสติกุมพิโรราชกายโกเวโสปะคาสมิติงวนังปุริมัทิสังราชาทาตาระโถปัสสสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสิโสปุตตปิตัสสะภโวอิทินามามหาภระอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวโตยสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรูปโขตปัสสะตปปัสสสติกุมภาดานังอธิปติมหาราชายสิโสปุตตปิตัสสะภโวอินทนามามหาภรา อิทิมันโตชุติมันโตวานวโตยสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสิโสปุตตปิตัสสะภโวอิทินามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวานวโตยสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังอุตตารัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสสติยคานังอธิปติมหาราชายสิโสปุตตปิตัสสะภโวอิทินามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวานวโตยสิโนโมทมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังสตารโถทักขิเนนาวิโรหโกปัจฉิเมนาวิโรปโขกุเวโรอุตตารังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาทาทารมานาอาถังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูอา วัญจานิกาสถามายากุเวโลเวเวโลวิภูจาวิทุโตสหจันทโนกามเสโถกินนิคันตุนิคันตุจาปานาปานาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชาโนสโพ อาถาคูปัญจสีขาเจวะติมพารุสุริยวัจสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหาราชุพิโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสะหัตตัญจากากัมภลัสสะตะราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทาตารัฐาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปะขิวิสุทธจักขุเวหายะเตมะ วะนะมัคคะปตาจิตตาราสุปนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคะ ราชานะมาสิสุปันนโต เขมามากาสิพุทโธสนาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสารานามากังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสามุทังอสุราสิตาภาตโรภะ วาสวเสเตอิทิมันโตทะ ยะสัสสิโนกาลคัญชามหาพิสมาอสุรานาคะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนามุจีสหสาตัญจะภาริปุตตานังสัพเพเวโรจะมามกาสนหิตวาภลิงเสนังราหุพุทธปาคมุงสมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนยิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยะเสโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหาลีจะอาสมาจะทูเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคุปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคุปุรคิตานักขตานิปุกรคิตวาอาคูมันทะวาลาหกาวสุนังวสโวเสโทสักกุปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวโตยสิโนโมทมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสหคูเทวาชลมาคิสิขาริวะอัตริทกาจะโรชาอุมมาบุพานิพาสีโนวรุณาสหธรรมะ ธรรมาจะอุจจอจุตาจะอาเนชกาสุริยารุจิราอาคูอาถาคูวาสวาสิเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวโตยสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานัง สามนามหาสามนามนุสสามนุสุตตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมนุปทูสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโรหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวโตยสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวานัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวนะคสาสหะโอตะคายหาปาโมขาอาคูเทววิจักขนาสะคามัตตา หาราคาชามิสกาจะยะไสสีโนทานายังอาคาปาชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวโตยะสิโนโมธรรมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวานัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจะยะสิโนสัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมารติโนอาคูอาถาคูนะปารานิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวโตยะสิโนโมธรรมานาภิกมุงภิกุนังสมิติงวานัง ทัสเสทะเทวนิกายาสพเพนานัตตวานิโน นามันวานะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทัสสิสาสหะ ปาวุฒาชาติมะขีลัง โอคาคันตินะ มะนาสวังทะเขโมคตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพมมาปรมันโตจับปุตตาอิทิมันโตสหะ สันนางกุมาโรติโสจาโสปะคาสมิติงวนัง สหัสพมมะโรกานังมหาพิส มะพาติตัตถิ อุปปันโนชุติมันโตภวิสามกายโยยสิโสทัสเสทะไอสาราอาคูปันเจ ปัจเจกะวะสวติโน เตสัญจะมัคคะโตอาคาหาริโตปะริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทวาสพมมะเก มาราเสนาอภิกามิปันสะกันหัสสามันทิยัง เอถะคันหัตถะพันทัตถะราเคนะปันทมุทุโว สามันตาปะริวาเรถะมะโวมุจิตถะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันหะเสนัง อเปสยิ ปาณินาทะละมาหัญจะสะตะสะรังกัตตวานะเพระวังยะถาปาวุสะโกเมโคทานะยันโตสวิชุโกสะทาโสปัจจุทาวติ สังกุโทอะสยังวะเสตัญจะสัพพังอภิญญายาววัคคิตวานะจักขุมาตโต อมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัปปมะการุงสุตตวาพุทธสาสาสนัง วีตะระเคหิปะกามุงเนสังโลลัมปิ อินชายุงสเพวิชิตะ สังคามาพยาติตายาสสิโน โมทันติสหภูเตหิ สาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่หกบทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนะตายธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวา นารายะปะระเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจะตุโรกาคัมภีรักขากา สามุทธาภูตุงคังคาจะสะพมมชัยยะปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธารณิธารณีอุทาธิอุทาทีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไลสายเสนาเมรุราชพลนาที ชัยยะชัยยะคัมภีรสมภีนาเคนทนาคีปีศาจจับภูตาการีชัยยะชัยยะชุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาทานามุขชานามุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุลคันทกชัยยะชัยยะคชาคนนตุรงสุกะราภูชงสีหพยาคาธิปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณทุธินารดี ชัยยะเสชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธารณีตาเลสัทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธารณีสันตินสัทธาชัยยะชัยยะมังคลราชาภาวะเคชัยยะชัยยะวรุณยาเขชัยยะชัยยะรักขเส สุราภุชาเตชา ชัยโยปิพุทธเตชัสสะสิรมะโตอายังมารัสสจัปปาปิ มะ จัปปาปิมะโตปาราชโยอุโคสยัมโพธิมันเคปมุทิตาชัยยตถาสัพพมคณามเหสีโนชายันโตโพธิมูเลสกกายานังนันทิวัคคโน เอวังตะวังวิยชาโยโหหิชายสุชายมังคะเรอัปปราชิตปัลลังเกสีเสปะทวิงโปคาเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอคปปโตปะโมทติ สุนัขคันตังสุมังคะรังสุภา สุปภาตัง สุหุทิตังสุขโน สุมุหุโตจาสุยิถังพรหมจาริสุปะทักขินังกายากรรมังวาจากรรมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปานิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานาลพันตเถปะทักขิเน เตอัฏฐลสัทธาสุขิตาวิรุหา พุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสาเปสัพเพหิ ญาติพิสุนันตุพลโตเยเทวะอสมิงทาเนอธิคตา ทิกายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพะ ทาระขันตุสัพพะ สัตตานังรักขันตุชินะสาสานัง ยากาจิปันธนาเตสังสัพเพปาเรนตุ มโนรักถายุตตกาเลกาเลปาวสันตุวสังวสาวราหกาโรคา จุปัทถวา เตสัง นิวาเรนตุ จะ สัพพทา กายาสุขัง จิตตสุขัง อะถะ อะระหันตุ ยะถาระหัง บทที่เจ็ด บทสวดธัมมนิยามสุตตัง เอเมสุตตัง เอกังสมยัง ภควา สาวัตถิยังวิหารติ เชตะวะเนอะนากะปิณฑิกัสสะ อาราเม ตัตถะระโข ภควา ภิกขุอามันเตสิ ภควะ ภคโวติ ภันเตติ เตภิกขุ ภควโตปัจจัสโสสุง ภควา เอตถะโวจะ อุปาทาวา ภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวา ตถาคตานัง ทิตะทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุทคติอภิสัมเมติ อภิสัมพุทขิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปันทเปปิวิภาชติ วิภาชติอุตตานีกะโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุขาติตังตถาคโตอภิสัมพุทคติอภิสัมเมติ อภิสัมพุทขิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติเทเสติ ปัญญาเปติปันทเปปิวิวารติวิวิหชติ อุตตานีกะโรติสัพเพสังขาราทุขาติ อุปาทาวาภิกขเว ตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาธัมสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโต อภิสัมพุทคติอภิสัมเมติอภิสัมพุทขิตวาอภิสัมเมตวาอาจิคติ เทเสติปัญญาเปติปันทเปปิวิวารติวิภาชติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทะมะโวจะภควาอัตตมะ นาเตภิกขุภควโตภาสีตัง <coughs> อภิทันทุนติ บทที่แปด บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานวะคะเมยะนัปปะทิตังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึง ถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปันตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามะ มนุภรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่หน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวะกิจจะมาตัปปังโกชัญญามะระนังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคะรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุรา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตะมะตันติตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่เพียงแม้ราตรีเดียวก็น่าชม บทที่ เก้า บทสวดธัมมสังเวคะปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตของเราเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมายา มะริตัปปังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอะยิ อนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะ ควรที่จะสังเวช ยะอะยังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ จุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุคันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสะโมสุโข <coughs> ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามะรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมาริสะเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมาริสามิ เราจักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสายโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทที่สิบ บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ พะเตหิกะตัง ปุณณังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพลโตเยเทวะอัสสมิงฐาเน อธิคตาธิกายุกาสัทธาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุ สัพเพจายิรุ ปัญชายะสุขิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปามุญจันตุ สัพเพสามิตินังสามะสัมมิชันตุโว บทที่สิบเอ็ด บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา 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 บทที่สิบสอง บทภัตติทานคาถา ยาเทวตาสันนิวิหารวาสิเนถุเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธัมมะทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงการุนเตถะวิหาระมันคะเทคะเล เถราจะมัจจานาวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคะมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภูชาเยปิจะอันทสัมภโวภวา สังเสทชาตาอะทะโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรัง ปันปะทิจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะการุนตุสังขยัง ถาตุจีรังธัมสะตังธัมโม สัมมัทธาราจะปุคคลาสังโฆโหนตุสามโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุ สัทธัมโมสัพเปปิธัมมจาริโนวุธิง สัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเปปิปานิโนพุทธสาสเนธัมมาทารังปาเวฉันโตกาเรเทโวปวัสสตุ วุธิภวุธิ วาภาวายะ สันตานังสามิตังเนตุสะเมธนิงมาตาปิตา จะอัตตะราชังนิจังรักขันตุปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สามบทเทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนินทุกขภยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอเมหิ สัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวะ นุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะสีลังราขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบสี่บทสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัทธัมสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง บทที่สิบห้าสัพเพพุทธาภรปตาปาเจกานันจยังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปาเจกานันจยังอรหันตานันจะเตชนะระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปาเจกานันจยังอรหันตานันจะเตชนะระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปาเจกานันจยังอรหันตานันจะเตชนะระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปาเจกานันจยังอรหันตานันจะเตชนะระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปาเจกานันจยังอรหันตานันจะเตชนะระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปาเจกานันจยังอรหันตานันจะเตชนะระขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปาเจกานันจยังอรหันตานันจะเตชนะขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปาเจกานันจยังอรหันตานันจะเตชนะระขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าครอบครัวข้าพเจ้าวเรทีมงานสามสิ่งและมินผู้ตนให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาสัมอาชีพอันชอบธรรมความไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ